สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมา ดูนะครับมาดู วัตถุมงคลของหลวงพ่อโมวัดจันทนารามนะครับ ที่ออกจากวัดนะครับใน เขาเรียกว่ารุ่นตาเกี้ยนะครับรุ่นตาเกี้ยก็คือพิธีฉลอง พระวิหารหลวงพ่อหินนะครับปี 2520 นะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็น ที่นิยมนะครับ เป็นอย่างมากเพราะว่า พระเกจิอาจารย์ที่พุทธาภิเษกนะครับ เก่ง แทบทุกองค์เลยในเขตจังหวัดชัยนาทและก็สิงห์บุรีนะครับ ก็จะมีนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อกวย หลวงพ่อเชื้อนะครับ หลวงพ่อสดวัดหางน้ำนะครับหลวงพ่อกวยในวัดโคสิตาราม หลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับ หลวงพ่อสดวัดหางน้ำ หลวงพ่อชมวัดตลุกนะครับ หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะครับ แล้วก็มีพระ คณาจารย์จากกรุงเทพนะครับ ที่คุณวิชัยนะครับหรือ ตาเกียนะครับได้ ให้ท่านจัดประรำพิธีแล้วก็พิธีการทั้งหมดนะครับก็คือ พระอาจารย์สุพจน์นะครับ วัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับพระอาจารย์สุพจน์นี่ ภายหลังมีสมณศักดิ์นะครับเป็นพระเทพโมลีนะครับ แล้วก็ มี พระวัดสุทัศน์อีก2รูปรวมเป็น9รูปนะครับ พิธีนี่นะครับ พุทธาภิเษกในวันที่1กุมภาพันธ์นะครับปี 2520 ตรงกับ วันอังคารนะครับวันอังคาร ขึ้น13ค่ำ ปีมะโรงนะครับวันอังคารขึ้น13ค่ำปีมะโรงนะครับ วันนี้จะให้ เพื่อนๆได้ดูรูปนะครับรูปหลวงพ่อโมนะครับรูปหลวงพ่อโม กับ หลวงพ่อหินนะครับกับหลวงพ่อหินนะครับ ว่า มีวิธีการพิจารณาดูอย่างไรนะครับ นี้ลองมาดูนะครับ จะเลือกรูปที่ชัดๆสวยที่สุดนะครับมาดูทางฝั่งของหลวงพ่อโมก่อนนะครับ วิธีการดูรูปนะครับเป็นรูปขนาด1นิ้วนะครับรูปขนาด1นิ้วนะครับ ขนาดประมาณนี้นะครับรูป1นิ้ว นะครับเบื้องต้นเลยนะครับ เราจะดู รูปนะครับ ที่ ความคมชัดนะครับของรูปนะครับความคมชัดของรูป ดูองค์หลวงพ่อโมนะครับ แล้วก็นะครับใช้ภาพตั้งพรมปี 2500 มาสร้างนะครับโดยช่างเนี่ย จะใช้ การเขียนชื่อนะครับ วางไว้บนรูปปี 2500 แล้วก็ถ่าย ลงบนฟิล์ม ก่อนนำไปอัดลงกระดาษโฟโต้นะครับ ทีนี้ ลองมาดูนะครับ รูปที่สวยและคมชัดเนี่ยนะครับ จะเห็นนะครับ ขอบของรูปปี 2500 เดิมนะครับ นี่ครับ ขอบ นะครับนี่ขอบรูปปี 2520 นะครับรูปขอบรูปตะเกียส่วนเส้นนี้คือเป็นขอบรูปเดิมนะครับ ขอบรูปเดิมของปี 2500 นะครับ อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับจะมีขอบแบบนี้ นะครับถ้ารูปไหนตัดชิดก็จะไม่เห็นแต่ถ้ารูปที่สวยสมบูรณ์เนี่ย จะมีขอบรูปนะครับทำให้เรารู้ว่าเป็นการถ่าย รูปปี 2500 มาใช้นะครับ และ นะครับจะมีเส้นสเกล นะครับเส้นสเกลเพื่อบอกขนาด ให้กับคนที่ตัดรูปแบ่งเป็นรูปเล็กๆนะครับว่าควรจะตัดประมาณนี้นะครับรูปที่ตัดยาวเนี่ยก็จะเห็น บางครั้งก็จะติดรูปล่างมาด้วยนะครับรูปล่างก็คือขอบรูปตรงนี้นะครับขอบรูปตรงนี้ของอีกรูปด้านล่างติดขึ้นมา วิธีสังเกตเส้นสเกลนะครับระยะห่างจากเส้นสเกลเนี่ย จากเส้นสเกลถึงตัวอักษรเนี่ย มันจะมีระยะประมาณกับความหนาเท่ากับความหนา นะครับของตัวอักษร แล้วรูปแท้ๆนะครับ พื้นขาว กับตัวอักษรสีดำเนี่ยมันจะไม่มีความเหลืองของขอบ ตัวอักษรนะครับมีการแยกกันชัดเจนระหว่างสีดำกับสีขาวนะครับสังเกตดูนะครับ ลองขยายดูนะครับ ดูชัดๆนี่คือวิธีการพิจารณารูปนะครับเห็นไหมฮะ ของเก๊เนี่ย มันจะเหลืองนะครับตรงนี้มันจะเหลือง เหลืองเหลืองเหลืองใช้ไม่ได้นะครับนั่นเป็นรูปเก๊รูปก๊อปปี้นะครับรูปแท้ๆต้องดูความสวยงามคมชัด นะครับ นี่คือรูป ตะเกียนะครับรูปรุ่นตะเกียปี 2520 นะครับ มีประหลอดนะครับพายประหลอดอันนี้คือ ผิว silver นะครับภาษาช่างถ่ายรูปเขาเรียกว่า silver ที่เคลือบบนกระดาษ photo อยู่เพื่อ รักษาความคมของ สีดำนะครับ ถ้าเป็นช่วงขาวๆเนี่ย silver หรือว่าประหลอดก็จะไม่มีแล้วนะครับ ต่อไปมาดู ฝั่งของหลวงพ่อหิน นะครับหลวงพ่อหิน แบบนี้เขาเรียกสองคานนะครับสองคาน สองคานดูตรงไหนนะครับ สองคานคือเส้นของคาน วิหารนะครับ อยู่ด้านหลังหลวงพ่อหินนะครับเป็นนี่เป็นผนังของ วิหารเดิมนะครับตรงนี้เป็นประตูหลังจะเห็นนะ ขอบวงกบประตูนะฮะ และนี่เป็นคาน นะครับเห็นสองเส้น นะครับส่วน อีกอันหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งเนี่ย เป็นรูปคานเดี่ยวนะครับรูปคานเดี่ยว ครับคานเดี่ยว คานเดี่ยวดูยังไงนะครับดู จะเห็นคานเหมือนกันครับแต่มีเส้นเดียวตรงนี้บริเวณนี้นะครับ อันนี้พิเศษคือจะใช้กระดาษโฟโต้ที่เป็น เรียกว่ากระดาษ texture ที่เป็น ตาตะแกรงนะครับ ตาตะแกรงหายากมีน้อยนะครับ กระดาษ texture ตาตะแกรงนะครับ แล้วดูความ คมชัด นะครับความคมชัดของรูปนะครับสังเกตดู พื้นสีขาวกับตัวหนังสือสีดำเนี่ยนะ มีความแตกต่างชัดเจนไม่เหลืองนะครับไม่เหลืองจางๆแบบภาพก๊อปปี้นะครับ และดูระยะของฐานหลวงพ่อหินกับตัวหนังสือเนี่ยจะมีระยะสีขาวเนี่ย ของเก๊เนี่ยตรงนี้จะดำปื้ดเลยครับ นะครับนี่เขาเรียกว่า รูปหลวงพ่อหินคานเดี่ยว กระดาษตาตะแกรงนะครับกระดาษ texture นะครับ ส่วน อันนี้ก็จะนิยมนะครับนิยมพอสมควร นะครับเป็น2คานนะครับ2คาน นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับดู นะครับดู ที่ฐานหลวงพ่อหินกับตัวหนังสือนะครับจะมีระยะสีขาวนะครับ ของเก๊จะดำนะครับของเก๊จะดำเหลืองเลยนะครับติดกัน อีกจุดหนึ่งนะครับที่ดูว่าเป็นของแท้ก็คือ ขอบรูปนะครับขอบรูป นี่คือขอบรูป อันนี้คือขอบกระดาษนะครับ ถ้านำรูปไปก๊อปปี้เนี่ยขอบตรงเนี้ยมันจะไปปรากฏ อยู่ ที่ บนภาพไม่อยู่ขอบกระดาษอีกทีนะครับ และภาพแท้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีร่องรอยการใช้งานนะครับ ร่องรอยการใช้นะครับ ของเก๊เท่าที่พบเจอเนี่ยนะครับมันจะมีการ หลุดล่อนของรูปก๊อปปี้แล้วพอถ่ายรูปไปเนี่ยมันจะเป็นพื้นเรียบๆนะครับที่เคยได้บอกไว้ในกลุ่มหลวงพ่อโมแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ลองมาดูภาพ แท้ๆนะครับวิธีสังเกตอีกรูปหนึ่งนะครับลองดูตรงนี้นะครับ นี่ฮะ นอกจากเห็นสองคานแล้วจะเห็น ฝ้าเส้นฝ้าเห็นไหมฮะเส้นฝ้าเพดาน ตรงส่วนนี้นะครับ อยากให้ดูชัดๆเส้นฝ้าเพดาน
ก็ไม่เคยถูกเลยอะ ก็มีบ้าง
เดี๋ยวแป๊บนะครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะ เห็นสองคานและเห็นเส้นฝ้าเพดาน ของเก๊ที่ไม่มีติดแน่นอนครับ นี่ฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ ผมขีดตรงนี้ไว้ อันนี้คือเส้นที่บอกระยะความสูงของรูปนะครับ สวยงามนะครับ นี่ฮะ ความคมชัดของภาพนะครับ เห็นไหมครับ ดูเส้นสเกลนะครับ เส้นสเกล ระยะของเส้นสเกลเนี่ย จะเท่ากับความหนาของตัวอักษรนะฮะ ของเก๊เนี่ยเส้นสเกลบางทีติดตรงนี้เลย พยายามทำให้เหมือน มีเส้นสเกลแต่ว่าติดตัวอักษรเลยเก๊เลยนะครับ ต้องมีระยะที่เท่านี้ทุกภาพเท่ากัน ถ้าไปเจอบางภาพที่ตัดชิดเราก็ดู ความคมของตัวอักษรแทนนะครับ ดูความคมของตัวอักษรนะครับ ขอบภาพปี 2500 นะครับ เห็นไหมฮะ ขอบภาพปี 2500 ความ ชัดของรูปนะครับ เป็นรูปหลวงพ่อโมนะครับ รุ่นตะเกียปี 20 นะครับ พระเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกนะครับ เก่งมากนะครับ มีหลวงพ่อกวยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีนะครับ พระสมเด็จเนื้อผงนะครับ หลังวัดจันทร์ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอนวิธีดู พระสมเด็จนะครับ แบบนี้ตัดขอบตัดตอกนะครับ รวมถึง เหรียญที่หลวงพ่อจรัญนะครับ ท่านบอกว่า หามาใช้นะครับ หามาใช้ให้ได้เลย จะค้าขายเมตตาดีมาก ท่านนิมิตได้นะครับ บอกคนขับรถให้ไปหามาใช้นะครับ รวมถึง เหรียญนะครับ งาช้างยอดนิยมนะครับ แล้วก็คอยติดตามนะครับ วันนี้ ก็เอาเท่านี้ในส่วนของรูป หวังว่าทุกท่านนะครับ เพื่อนๆจะดู รูปรุ่นนี้เป็นนะครับ ไม่ยากไม่ยากนะครับ ค่อยๆติดตามไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ